วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหาตัวเลขเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะทุกคน มาแล้วหกคู่ชุด หกคู่ชุดที่งวดที่แล้ว ถ้าเข้าอีกเหมือนเดิม คิดว่าจะไม่เข้าซะแล้วก็เข้าอีกเหมือนเดิม แต่ไปเข้าตัวกลับ ดูซิเข้ามาแบบเข้าตรงๆตรงๆตรงๆงวดที่แล้ว มาเข้าตัวกลับ งวดนี้ได้อะไรคุณยายก็ทำไว้ให้แล้วนะทุกคน ก็คือตามนี้เลย สูตรก็ตามนี้เลย งวดนี้ได้เด่นที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยก็จะได้ แปดเก้าศูนย์ แต่ก็ซื้อกันไว้นะ คนนี้คุณยายจับจับตรงเอาไว้ แต่ก็กันไว้เพราะเขางวดที่แล้วเขามา เขามาสามแปดเขาไม่มาแปดสาม แต่งวดนี้พอดูจากสถิติแล้วเขามาตรงหมดเลยนะ เพิ่งจะสลับงวดที่แล้ว งวดนี้อาจจะกลับมาเข้าตรงอีกก็ได้เนาะ ก็เป็นศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์จะมาอีกไหม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หกคู่ชุดเหมือนเดิม ตามนี้เลยนะจ้า คุณยายพารวย